อัดดีนุนนาซีฮะเข้าเวลาละหมาดอิชา 1 ทุ่ม 57 นาที 3 minutes to 8 ฝรั่งเขาว่าอย่างนั้นอีก3นาทีถึง8 แปลง่ายๆนะ อ้าววันนี้ก็ปฏิทินสากล วันเสาร์ที่23พฤษภาคมพุทธศักราช2563คริสตศักราช2020ปฏิทินอิสลามสำหรับเชรอนนะแล้วก็พวกพ้องในกลุ่มคณะใหม่ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์วันที่2เดือนชาวานฮิจเราะห์ศักราช1441นะการ นับวันของอิสลามเนี่ย เรียกว่าดวงตะวันลับขอบฟ้า ก็คือเข้าวันใหม่ นะส่วนการจะละหมาด นะ การจะละหมาดในแต่ละวันเนี่ยนะ เขาดูดวงอาทิตย์ ใช้ดวงอาทิตย์เป็นเกณฑ์ แล้วก็ การที่จะเปลี่ยน ขึ้นเดือนใหม่เนี่ย เขาก็ดูจันทร์เสี้ยว นะดูจันทร์เสี้ยว ปกติเดือนของอิสลาม จะมี29แล้วก็30วัน ซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่าเดือนไหนมันจะมี29เดือนไหนมันจะมี30เอาแล้วว่าถ้าเรานับขึ้นเดือนใหม่ อย่างของเชรอนเนี่ยเป็นวันที่2ใช่ไหม วันที่2เดือนชาวานใช่ไหม แต่ของจุฬานะเขายังไม่ใช่อ่ะ นะเพราะว่าเขาเพิ่ง30รอมฎอนแล้วก็จบไปของเขาก็เป็นวัน ที่1นะวันที่1เดือนชาวานก็ เรียกว่าอะไร นะล่ากันไป1วัน เชรอนก็นับของเชรอนไปจนถึง29เดือนชาวาน พอ29เนี่ยพอหมด29ตะวันลับขอบฟ้าก็แหงนดูจันทร์เสี้ยว ถ้าเห็นก็แปลว่าขึ้นเดือนอะไรละ นะเดือนที่11เรียกว่าอะไรเดือนซุลกอดะห์ นะเดือนสวรรค์หมดไปก็ ขึ้นเดือนซุลกอดะห์ เพราะ เดือนที่9เนี่ยรอมฎอนนะ เดือนที่10สวรรค์11ซุลกอดะห์12ซุลฮิจญะห์ ก็ต้องจำไว้ว่าชื่อเดือนอาหรับ ถามว่าเชรอนไปเรียนมาตอนไหนมาเรียนตอนโตนี่เว้ยเฮ้ย เล็กๆไม่มีสถาบันไม่รู้เรื่องหรอก ความรู้เนี่ยเรียนตอนอายุเยอะๆแล้วมีวุฒิภาวะดีๆเนี่ยมันเข้าใจง่าย ก็นับกันไปนะพอตะวันลับขอบฟ้าของวันที่29นะก็แหงนดูจันทร์เสี้ยวถ้าเห็นขึ้นเดือนใหม่ ขึ้นเดือนใหม่ถ้าไม่เห็น มาก็รอนับไปอีกวันหนึ่งแปลว่าเดือน ที่กำลังอยู่เนี่ยมันมี30วัน พอหมด30วันทีนี้ไม่ต้องไปดูจันทร์เสี้ยวแล้ว นะพอหมด30ไม่มี31ก็ขึ้นวันที่1ก็เดือนใหม่ มันเป็นเช่นนี้ มันต่างกับของอะไรล่ะของพวกหมอดูหมออะไรเขาเนี่ยวันเขาจะต้อง ดวงตะวันขึ้นเขาก็คือวันใหม่ เขาเริ่มตั้งแต่กลางวันแต่ของเราเริ่มตอนกลางคืนมันจะแปลกกับเขาหน่อย ส่วน สากลล่ะสากลบอกกูไม่เอาสองอย่าง กูเอา0 นาฬิกา เที่ยงคืนนะ เที่ยงคืนเวลา24 นาฬิกา พอเข็มนาทีกระดิกไป1 นาทีก็ นะขณะนี้เป็นเวลา0 นาฬิกา 1 นาทีตึงตึงตึงอะไรของเขาเนี่ยถ้ากรมอุทกศาสตร์ แล้วไปกดโทรศัพท์ดูนะมี แล้วก็เขาก็เรื่อยไปจนกระทั่ง0 นาฬิกา 5 นาทีจนกระทั่ง0 นาฬิกา 59 นาทีตึงตึงตึงอะไรฮะ แล้วก็ ขณะนี้เป็นเวลา1 นาฬิกาหรือตีหนึ่ง เขาเปลี่ยนวันใหม่เมื่อเที่ยงคืนเห็นยัง เอาละเอาอิสลามความรู้ศาสนา เล่น Facebook กันเนี่ยเรียกว่าเรียนศาสนากันไม่หยุด Facebook แชรอนปีนี้เนี่ยมีหลากหลายเรื่องสารพัดเรื่อง นะคือเมื่อก่อนเนี่ย ลงแต่เรื่องศาสนา ถ้าเรื่องทั่วๆไปไม่ลงอ่ะตอนนี้ไม่ได้เรื่องโควิดเรื่องอะไรต่ออะไรก็ต้องลงเด็ แล้วไปเจอเรื่องบางอย่างนี่มันแปลกๆอ่ะบางคนทำไมเฝ้าดูไม่ค้นหาใน YouTube ไม่รู้เรื่องหรอก ไอ้รอนก็เอามาลงเยอะพวกเขาก็ติดตามขอเข้ามาเป็นเพื่อนวันละ3 คน8 คน กูไม่รับอ่ะเต็มนะจะรับได้ไงล่ะนะ ก็อยากจะเป็นเพื่อน ไปดูไอ้คนที่มาขอนะมึงนะ 4,900 แล้วยังมาขอกูอีก กู 4,500 กว่าๆเดี๋ยวกูไม่ขอใครแล้ว เก็บไว้ให้คนใกล้ชิดบางคนมันเข้าใจว่ามีนกต่อนะ มันให้นกต่อมาเนี่ยมาหาเราให้รับเป็นเพื่อนหน่อย แชรอนดูว่ามึงสนใจงานกูแค่ไหน นะมึงไลค์บ่อยๆมึงแชร์บ่อยๆมึงมาคอมเมนต์มั่งอะไรมั่ง ไม่เป็นเพื่อนก็มาคอมเมนต์ได้นะเพราะของแชรอนเป็นสาธารณะ อันนี้เราก็ดูอ๋อไอ้นี่มันจริงกับเราเว้ยรับเป็นเพื่อน นะแต่ไอ้ประเภทขวางขวางมาคอมเมนต์ขวางขวางกูไม่รับมึงหรอก มันมีไอ้พวกขวางนะขวางโลก ถ้าเราไม่มีประสบการณ์ชั่วโมงบินเนี่ยเราไม่รู้ทันไอ้คนพวกนี้ ว่ามันอ้าปากมาเนี่ยภาษาเราก็เรียกอ้าปากมานะมันคอมเมนต์มาเนี่ย พอมันคอมเมนต์ตรงนี้เราตอบไปเรารู้เลยว่าอะไรต่อไปที่มันจะคอมเมนต์มานะเขาเรียกว่ามีความชำนาญนะแล้วก็เลยหาวิธีตอบ กวนนะอ้าวกวนโอยนะอ้าวกวนโอยก็ตอบแบบกวนโอยเหมือนกัน ก็มีลูกเล่น แพรวๆ แต่สมาชิกในกลุ่มเขาก็ติดใจอ่ะ นะพอขาดไปเขาก็เขาเรียกว่าแท็กในคอมเมนต์พิมพ์ชื่อเราเราก็จะต้องมีแจ้งเตือนก็จะต้องเข้าไปดู แชรอนโพสต์นี่ไม่เคยแท็กใคร คนมันตามมาดูเองบางคนต้องแท็ก20-30 คน ก็แท็กก็เกรงใจนะมีเวลาก็กดไลค์ให้เขาหน่อย มีผู้ติดตามบางคนนะแหมหน้าตบกระบาลเหมือนกันเลยไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรเอายอดไลค์ โอ้ยเขาดูตลอดเรื่องนั้นเรื่องนี้ อ้าวแต่ดูตลอดทำไมไม่กดถูกใจอ่ะ กดไลค์ให้หน่อยดิ เขาบอกเขาไม่กดเขากดไม่ได้เดี๋ยวพวกก็รู้สิว่ามึงคณะใหม่มึงเชียร์คณะใหม่อยู่ นั่นแหละมันเข้าใจสุนนะไง เข้าใจสุนนะว่าแชรอนโพสบางคนไม่เคยเลยในชีวิตเกิดมาจนตายนะ ไม่เคยไปละหมาดรวมกับพวกคณะใหม่เลยไม่รู้ว่าเขาละหมาดกันยังไงไม่เคยเลย งงบางคนไปทีแรกเนี่ยนะอ่านดังเนี่ยนะอิหม่ามก็อ่านดัง เขาก็อ่านก็อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเอาแล้วตัวเองไม่เคยได้ยินตัวเองได้เคยได้ยินยังไงบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเคยได้ยินอย่างนี้ก่อน ก็คณะใหม่เนี่ยเขาบิสมิลลาห์แต่เขาบิสมิลลาห์ค่อยๆริมฝีปากขยับเท่านั้นเอง แล้วเวลาอัลฮัมดุลิลลาห์เขาก็จะดัง ก็ไม่เคยกับเขาอ่ะ เวลาให้สลามแล้วก็ นะเขาไม่ลูบหน้า หันขวาหันซ้ายแล้วก็นั่งกันเงียบนะเมื่อไรอิหม่ามจะยกมือขอดุอากูจะอามีนก็มึงเคยแต่ไอ้พวกคณะเก่านะอามีนอามีนไม่รู้อิหม่ามขออะไร อิหม่ามมันอยากจะขอมีเมียใหม่อีกคนหนึ่ง มึงอามีนด้วยเพราะเอิญอัลลอฮ์รับมึงไปเจอผู้หญิงสวยให้ท่ายุ่งละเมียเก่ามึงยุ่งอีก ไม่รู้เรื่องแปลไม่เป็นนะ เขาก็ คณะใหม่เนี่ยมันมีสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาจะยกมือขอดุอาเรียกว่าของใครของมัน นะไม่มีอิหม่ามนำแล้วก็อามีนเหมือนคณะเก่า คือต่างคนต่างขอดุอาใครจะลุกก่อนจบก่อนก็เรื่องให้สลามแล้วไปอ่านว่าตัวใครตัวมันจะขอไงก็ได้ยกมือขอดุอา อีกกลุ่มหนึ่ง ไม่มีการยกมือขอดุอา แล้วมันขอกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ชัยรอนพอให้สลามและชัยรอนไม่ได้ขอดุอาหรอกแต่อ่านตามที่นบีสอนนะอะไรอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ อะไรอัลลอฮุมะอันตัสสลามมินกัสสลามอะไรอ่านแบบเนี้ยซุบฮานัลลอฮ์33ครั้งนะอัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุอักบัรอย่างละ33อะไรเนี่ยก็ว่าไป แล้วก็ถ้ามักริบหลังมักริบก็จะอ่านอายะกุรซี นะหลังซุบฮีก็อ่านอายะกุรซีหลังอิชาก็จะอ่านอามานัรรอซูสองอายะสุดท้ายของอัลบากอเราะห์ เพราะมีตัวบทให้อ่านแต่ก็ไม่ได้บอกว่าอ่านหลัง นะอ่านหลังให้สลามก็ไม่ได้บอกแต่เราถือว่าสะดวกเป็นส่วนตัว ที่จะไม่ละเลย ฉะนั้น ชัยรอนจึงอยู่ในกลุ่มที่ไม่ยกมือขอดุอาเพราะไม่มีตัวบทว่าให้สลามเสร็จแล้วยกมือขอดุอาแล้วไปขอกันตอนไหนล่ะ ตัวบทขอดุอาก็มีอยู่ในอะไร สุญูด ก็ขอยังไงล่ะโอ้โหดุอาเยอะแยะไปนบีให้ไว้ นะพ่อแม่เราเป็นมุสลิมถูกฝังไปแล้วสุญูดก็ซุบฮานะร็อบบิยัลอาลาซุบฮานะร็อบบิยัลอาลาซุบฮานะร็อบบิยัลอาลาร็อบบิกฟิรลีวะลิวาลิดัยยะวัรฮัมฮุมากะมาร็อบบะยานีซอกีรอ ก็อ่านในสุญูดนะเป็นภาษาอาหรับ แล้วก็ อ่านพูดภาษาไทยได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ละหมาดตามนบีไม่มีภาษาไทย นะขอแล้วก็อ่านดุอาไม่ได้ก็นึกในใจอ่ะอัลลอฮ์รู้ซุบฮานร็อบบิยัลอาลาซุบฮานร็อบบิยัลอาลาซุบฮานร็อบบิยัลอาลานึกในใจเอามุ่งเอาอยากจะได้อะไรมุ่งเอานะ อยากจะมีอะไรล่ะอยากจะมีรถใหม่อยากจะมีเมียสวยจะมีผัวหล่ออะไรนะอันมุ่งขอได้ อื่นๆก็มีนะดุอานะ ร็อบบิซิดนีอินมันร็อบบิฮับลีฮุกมันวะอัลฮิกนีบิสซอลิฮีนขอในสุญูดได้ แล้วก็ นะไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยคืนขี้เนี่ยนะคืนเท่าไหร่21 23 25 27 29หรือ10คืนสุดท้ายเนี่ยเวลาสุญูดเนี่ยเราขอได้เลย อะไรล่ะ ที่อาอิซะห์ที่นบีสอนอาอิซะห์เนี่ย ขอให้ได้รับการอภัยโทษนะ ต่ออัลลอฮ์ ในค่ำคืนไลลาตุลกอดร์อันนี้ก็มีตัวบทเป็นภาษาอาหรับ นึกไปออกเหมือนกัน ก็มา จะขออีกทีหนึ่งก็ก่อนที่จะให้สลามขอได้นะ ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮัสนะฮ์วะกินาอาซาบันนัรขอได้หมดเป็นภาษาอาหรับนะ แต่บางสายในเมืองไทยนี่เขาบอกว่า พูดภาษาไทยได้เว้ยในละหมาดก่อนให้สลามเนี่ยนึกเขาบอกให้พูดออกมาเลยพูดค่อยๆให้เราได้ยินคนเดียวอยากจะได้อะไรโอ้อัลลอฮ์ ต่อมาโดนเบรกเว้ยโดนเบรกก็เลยเงียบไป ไม่ได้ไม่ได้นบีสั่งละหมาดเหมือนที่เห็นฉันละหมาดแล้วก็นบีไม่ได้มีภาษาไทยในละหมาดนี้ต้องแม่นเพราะว่าอะไรเดี๋ยวมันจะเลอะนะที่นู่นภาษาหนึ่งที่นี่ภาษาหนึ่งเดี๋ยวมันจะเลอะ ก็คงไว้ซึ่งภาษาอาหรับพอจะเข้าใจ แล้วก็ มะมุมเนี่ยต้องอ่านฟาติฮะห์หรือเปล่า แล้วอ่านตอนไหนอ่ะ คณะเก่าเขาก็อ่านตอนพออามีนแล้วเขาก็อ่านฟาติฮะห์ พอเอิญอิหมัมเนี่ย พออามีนอิหมัมอินนาอะตัยนากัลกอซัรฟะซัลลิลิร็อบบิกะวันฮัดอินนาชานิอะกะฮุวัลอับตัร อัลลอฮุอักบัรไอ้นี่มาอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมเขาอัลลอฮุอักบัรไปแล้วทำไงอ่ะ อ้าว <laughs> ก็นบีบอกให้ตามอิหม่าม บางคณะเก่าบางคนเนี่ยพออามีนแล้วเนี่ยเขาเว้นระยะ คณะใหม่ก็มีนะมีบางสายเหมือนกันนะ เว้นระยะหยุดนิ่งไปเลย รอให้มะมุมอ่านฟาติฮะห์ให้จบแล้วค่อยอ่านต้นใหม่ ถามว่านบีเคยทำแบบนี้ไหมมีรายงานแบบนี้ไหมพออามีนแล้วนบีหยุดให้มะมุมอ่านฟาติฮะห์ก็ไม่มีอีก เอาแล้วทำไงอ่ะ ก็มีหะดีษนะที่พอจะรับได้ก็บอกว่าการอ่านของอิหม่ามก็เป็นการอ่านของมะมุมบ้างก็ว่าเป็นหะดีษที่อ่อนดออีฟ นะแต่ไม่มีปัญหาหรอกนะ เพราะหลักฐานที่เขาวิเคราะห์มานะมีอยู่สองกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งมะมุมต้องอ่านฟาติฮะห์ นะแล้วก็อ่านตอนไหน อีกกลุ่มหนึ่งบอกถ้าได้ยินอิหม่ามอ่านแล้วมะมุมฟังอย่างเดียว ถ้ารอกะอัตที่3ที่4อิหม่ามอ่านฟาติฮะห์ค่อยมะมุมต้องอ่านอันนี้พอได้อ่านพร้อมๆกัน แต่ถ้าอามีนและอ่านแล้วเว้นระยะให้ไม่มีหลักฐานก็เยอะแยะบทวิเคราะห์ชัยรอนอ่านมาไม่รู้ต้องรู้กี่เล่มแต่กี่เล่มมานะตีกันล่อกันสารนัวปัญหาฟิก เอาเป็นว่านะสมัยนบีเนี่ยเขาละหมาดไง สมัยนบีเนี่ยพอคนมายืนละหมาดเนี่ย คุยกันนบีก็อ่านกุรอานไปไอ้นี่ก็คุย เฮ้ยมึงไปเมืองชามมามันหนาวขนาดไหนวะ แต่ <laughs> เขาพูดภาษาอาหรับนะก็คุยอย่างเงี้ย ในช่วงแรกๆเนี่ย มะมุมเนี่ยคุยในละหมาดได้ เพราะนบีชักได้ยินชักไม่ค่อยดีแล้วอัลลอฮ์ก็รู้แล้ว อัลลอฮ์ก็ลงมาว่าเมื่อกุรอานถูกอ่านเนี่ยสู่เจ้าจงสดับตรับฟังฮุกกลมก็เลยออกมา ฮุกกลมเข้าใจไหมบทบัญญัติก็เลยออกมาในละหมาดเนี่ยพูดไม่ได้ ต้องฟังอิหม่ามอ่าน แต่เขาก็ไม่ให้พูดกันก็ถูกต้องแล้วแหละแต่มึงมัวแต่พูดกันก็ไม่ต้องฟังอะไรหรอก เนี่ยมันมี ก็นบีอ่านไป อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลเราะห์มานิรเราะฮีมเป็นไงอินทผลัมบ้านมึงหวานไหมวะเฮ้ยลูกใหญ่ไหมอะไรก็จะคุยกันอย่างเงี้ยคนอาหรับใช่ไหม เอาเป็นยังไงอูฐตอนนี้ออกลูกหรือยังก็อย่างเงี้ยคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ ถูกห้ามนะถูกห้ามไม่ให้พูดไม่ให้คุยให้ฟังอย่างเดียว ก็นี่ไงเราก็เลย จะไปอ่านแข่งกับอิหม่ามไม่ได้อีกใช่ไหมอิหม่ามอ่านเราก็อ่านอิหม่ามอ่านอะไรล่ะ วัดดูฮาวัลไลลีซาสยาหลังฟาติฮะจบเราก็บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลเราะห์มานิรเราะฮีมอิหม่ามอ่านวัดดูฮากูอ่านฟาติฮะกูเป็นมะมูมก็ไม่ได้อีกก็ขัดกันตรงนี้อีกต้องฟังอิหม่ามอ่าน อยู่ไหมเนี่ยฮะ นักเรียนนะต้องให้รู้ที่มา นี่ถ้าข่าวว่าเขาไม่ห้ามพูดในละหมาดนะ บ้านเราทุกวันเวลาละหมาดเนี่ยเป็นไงโตโยต้าไม่ดีเอาไป turn อันนิสสันมาดีกว่าโอ้โหแจ๋วมันก็จะคุยกันเรื่องนี้แหละคุยกันเรื่องรถเรื่องรามั่งอะไรมั่ง วันนี้โควิดติดโรคเท่าไหร่ล่ะประเทศไทยอ่ะ เขาว่าอะไรอ่ะที่ประเทศบราซิลเนี่ยโอ้โหตายกันวันละไม่รู้กี่พันขุดหลุมฝังกันโอ้โหยาวเหยียดเลยเขาว่าก็คุยกันเนี่ยบทบัญญัติเนี่ยต้องเรียนถามว่าไอ้เชรอนมึงรู้ได้ยังไงวะ พันกว่าเล่มหนังสือตำราแปลที่อ่านมาเนี่ยบางเล่มนี่หนา500หน้า600หน้า บางเล่มก็100กว่าหน้า ชีตอีกก็เป็นกระบุงเหมือนกันเว้ยไปฟังบรรยายมานะ แล้วเทปอีกต้องไม่รู้เท่าไหร่ซีดีอีกกองพเนินเทินทึก มาตอนหลังเนี่ยเล่นเฟซมากี่ปีล่ะ YouTube อีกแล้ว มันก็แน่นนะสิความรู้นะมันก็แน่นนะเดี๋ยวไม่ใช่มายกตัวเองหรอก เอาว่าพรรคพวกถามมาเรื่องศาสนาเนี่ยไม่เคยจน ก็เรียกว่ามีฐานแห่งการตอบไว้แล้ว บางคนบอกมึงไม่ได้เรียนอาหรับมึงจะมารู้เรื่องอะไร โหตอบไม่ยากทีเดียวเงียบเลย ความรู้ศาสนากับความเข้าใจศาสนานะถ้าเองแยกไม่เป็นก็ไปคุยที่อื่น เดี๋ยวจะสอนให้นะแหม ความรู้ความเข้าใจถ้ามันควบคู่กันไม่มีปัญหาแต่ไอ้รู้อย่างเดียวแบบไม่เข้าใจเนี่ยอันนี้ไปไม่รอด ถามมึงหน่อยเรื่องมันซ่อมรถโตโยต้านิสสันอะไรพวกเนี้ยนะ มันต้องไปพูดภาษาญี่ปุ่นก่อนไหม ว่ามันจะมาซ่อมรถถอดประกอบเครื่องเหล่านี้ได้ ไม่จำเป็น ถามว่าไอ้คนพูดภาษาญี่ปุ่นเป็นน่ะมันซ่อมรถเป็นไหมอ้าวมันก็บางทีมันก็ซ่อมไม่เป็นอีก แล้วมึงเก่งภาษาอาหรับแต่ถามว่าเรื่องศาสนาเนี่ยกูถามประวัติศาสตร์มึงไล่มาจากอบูบากัรอุมัรอุสมานอาลีอะไรพวกนี้มุอาวียะห์แล้วก็อับดุลลอฮ์อิบนุซุเบรอะไรเนี่ยประวัติความเป็นมาไล่มาสินบีทั้งหมดอาดัมอิดริสอะไรไล่มาสิยุคแต่ละยุคนบีซอและห์นบีฮูดอะไรไล่มาใครก่อนใครหลังเกิดเหตุการณ์อะไรในสมัยนบีเหรอรู้เรื่องไหม อ้าวก็บอกเขาไม่รู้เรื่องแต่ภาษาอาหรับนี่คล่องปรื้อเลยไม่มีสระนี่อ่านได้เขาเรียกว่ามันต่างกันนะ ทุกวันเนี่ยนะภาษาอาหรับก็ต้องรู้เป็นแนวทางแต่ไม่ต้องกลัวหรอก นะตำราแปลเนี่ยมีเยอะถ้าคุณเก่งนะเรียกภาษาไทยแชรอนเนี่ยฟังอาจารย์บรรยายอ่านตำราคนอื่นฟังเขาไม่เข้าใจ แชรอนต้องมาพูดเทปสรุปเรื่องราวต่างๆที่เขาพูดมาเนี่ยเรียกว่าถ่ายทอดภาษาไทยให้คนเข้าใจ ให้พวกไปฟังในรุ่นนั้นนะโอ้โหอย่างน่าอายเลยจะเล่าความในอดีตบรรดาคณาจารย์จบจากคูเวตจบจากมะดีนะห์จบจากไคโร นะจบมักกะห์ นะเขานั่งกัน 4-5 คน โต๊ะคนหนึ่งเขาบอกว่าโอ้โหของอาจารย์สมหวังนี่เทปเขาเนี่ยเขาพูดฟังเข้าใจง่ายโอ้โหแล้วให้ข้อตักเตือนดีมาก โอเชรอนนี่ไม่รู้จะอยู่ยังไงเว้ยนั่งในหมู่คณาจารย์เขามาชมเรา อิสลามห้ามชมต่อหน้านะครับไม่ได้นะทีนี้เยโตะนี่เขาก็พูดด้วยความบริสุทธิ์ใจอ่ะ <laughs> ก็ไปฟังตั้งเท่าไหร่10 กว่าม้วนเนี่ย ได้ความรู้ประวัติศาสตร์ได้อะไรต่ออะไรเยอะแยะตอนหลังก็มาทำเป็นซีดี นะแจกมีพวกให้ทุนมา 2,000 ชัยรองก็ลงทุนเองก็แจกไปเยอะเหมือนกัน นะ ก็บอกว่าของเขาเนี่ย เขาพอกลัวว่ามันจะเสียเขาก็ไปถ่ายลงใหม่ลงแผ่นใหม่เขายังเก็บไว้ฟังนะเขาก็อัดอะไรลงอะไรนะเข้าไปในคอมในอะไรเขา ก็ ตอนนี้ไม่ลำบากแล้วครับท่านจะฟังแชรอนเนี่ยนะ พิมพ์แชรอนเนี่ยใน YouTube เดี๋ยวมันขึ้นมา แต่ไปดูแล้วแชรอนนี่ไม่ค่อยมีใครดูเท่าไหร่ แต่ถ้าสมหวังเยนานี่คนก็ดูเยอะเหมือนกันเพราะเขาเริ่มรู้ นะฉะนั้นไอ้งวดลงงวดต่อไปเนี่ยใช้แชรอนไม่ได้แล้วต้องใช้สมหวังเยนาแล้วที่ใช้แชรอนเนี่ยเพื่อให้คนบ้านเราได้เข้าง่ายๆนะ มันก็จะมีเก็บเอาไว้อะได้ไปฟังแล้วก็เนี่ยนะคลิปเสียงนี้ก็อินชาอัลลอฮ์ก็จะต้องลงใน YouTube เช่นเดียวกันวะซัลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัด วะอะลาอาลิฮิวะซอบิฮิวะซัลลัม